นี่คือเสียงตอบรับจากเกษตรกรผู้ใช้ โกรฟีด
รอบที่แล้วนะครับเราได้มาลงพื้นที่
ใช่ครับ
นะครับมาดูการให้อาหารนะครับการเลี้ยงของพี่ธานีแล้วก็พี่อุษาไปแล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับตอนนี้เรามาติดตามผลพี่ธานีครับ
ครับ
หลังจากที่ใช้โกฟีดมานานเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ผมเดือนกว่าๆครับ
ให้กินยังไงครับพี่
ผมก็ผสมกับอาหารเนี่ย
ครับ
โรยโรยโดยอาหาร
อัตราการใช้เยอะหรือน้อยแค่ไหน
ผมว่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งตัว
ครับ หนึ่งตัว
นะครับ
แม่แม่วัว
อืม
วัวรีดนะฮะ
วัวรีดนะครับตอนนี้เนี่ยรีดได้ทั้งหมดกี่ตัวแล้วในฟาร์มนี้
สิบสามตัว
สิบสามตัว
ครับ
นะครับแล้วเดิมที่เรามาครั้งที่แล้วลุงเอก
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเท่าไหร่ครับน้ำนมตอนนั้น
ร้อยห้าสิบสี่ลิตร
ร้อยห้าสิบสี่
อ่า
ร้อยห้าสิบสี่ลิตรต่อวัน
ต่อวัน
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ผ่านมาเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพี่ธานีเล่าให้ฟังหน่อยอาการของวัวตอนนี้น้ำนมก่อนเลยเป็นยังไง
น้ำนมก็เพิ่มขึ้นนะ
ฮะ
จากร้อยห้าสิบสี่ก็ตอนนี้ก็เป็นร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ฮะ
โอ้โหเพิ่มขึ้นเป็นอัตรายังไงครับพี่
เขาก็ค่อยเพิ่มนะเพิ่ม
ค่อยๆเพิ่ม
วันละโลวันละโลครึ่งสองโล
ครับ
แล้วก็
โอ้
นิ่งแล้วก็ขึ้นมาวันละโลโลสองโลอย่างเงี้ย
ครับอันนี้เมื่อไหร่ครับร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย
ล่าสุดเมื่อเมื่อวานนี้นะฮะ
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เองครับ
โอ้แล้ววัวยังเท่าเดิมไหม
เท่าเดิมครับ
ตัวเดิมไหม
ครับตัวเดิม
ครับแล้วอัตราที่เห็นเนี่ยสภาพของวัวมันเป็นยังไงพี่มันตอนกลางวันมันเป็นยังไงแล้วมันกินอาหารเป็นยังไง
โอ้ วัวจะกินอาหารดีขึ้นนะ
ครับ
อืม
จะกินอาหารดีขึ้น
ครับ
คือระบบย่อยก็จะดี
ครับ
แล้วผิวก็จะเป็นมัน
ครับ
อืม
ผิวก็จะเป็นมันขึ้น
ครับ
ครับแล้วถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยปกติวัวมันจะเป็นยังไงพี่
ผมไม่ค่อยไม่ค่อยกินอาหารเลยครับวัวเหมือนเราอะเราร้อนก็ไม่อยากจะกิน
ไม่กินใช่ไหม อืม
เรียกก็ไม่อยากจะมามันจะอยู่ในร่ม
ครับ
นอนห่อน้ำลายยืด
แต่ตอนนี้หลังจากที่ใช้โกฟีดไป
เลียรางเลยครับกินเกลี้ยงเลียราง
ใช้โควิดไป
คุณหมอ ฮะ
ครับ
เลียรางเลยครับพี่ธานีบอกว่าเลียราง
ครับ
ผมชื่อเก่งครับอ่าอยู่อยู่แปดริ้ว
ครับ
นะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ครับผม
ก็เป็นเป็นครั้งแรกที่ลองใช้ตัวแร่ธาตุของโกฟีดคุณอำนวยแนะนำมา
อ่า
แล้วลูกกุ้งด้วย
อ่าลูกกุ้งด้วย ลูกกุ้งจากฟาร์มเขา
ลูกกุ้งจากฟาร์มคุณอำนวย
อ่าใช่ครับ
อ่าพูดถึงว่าก่อนที่คุณยังไม่เคยใช้เลยเนี่ย
ครับ
ผลผลิตที่เกิดจากกุ้งขาวเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ อี เอ็ม เอส ลงเยอะ
อืม
อี เอ็ม เอส ลงเยอะคือ
โรคอี เอ็ม เอส นะครับ
ไม่ถึงเดือนครึ่ง
ฮะ
อ่า ก็วิทย์ละ
โอ
ไม่ถึงเดือนครึ่งวิทย์เลย
้ แล้ววิทย์แล้วเดือนครึ่งเนี่ยมันมันได้กี่ตัว
โอ้ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูด
สองร้อยขึ้นอยู่แล้ว
ไม่ ไม่ต้องพูดถึงนะ
ครับ
อ่ะอันนั้นคืออดีตที่ผ่านมา
อ่าครับ
ถ้าข้างๆบ่อเราติด อี เอ็ม เอส นี่บ่อเราไม่รอด
ใช่ครับ มันก็เป็นทั้งบางอะ
อืม ครับ
ครับ
แล้วเป็นไงฮะขาดทุนไหม
<laughs> จะเหลือ
โอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับความจริงผมรู้อยู่แล้ว แต่อยากให้ท่านผู้ชมได้ฟังจากปากของเกษตรกรจริงเอาละครับทีนี้พอ
เริ่ม
คุณสิงห์สิงห์อำนวยฟาร์ม
ลูกกุ้งมาลง
อ่า
เอากุ้งมาลงแล้วแนะนำให้ใช้โกรฟีด
ครับ
คุณทำยังไงบ้างครับ
ก็เตรียมบ่อ
เตรียมบ่อ
เตรียมบ่อคือใส่ไปในน้ำเลย
อ๋อเอาโกรฟีดเนี่ยใส่ลงไปในน้ำ
ครับใส่ไปน้ำ
ครับ
อัตราส่วน
อัตราส่วนยังไงฮะ
ก็อ่า ไร่ละ
ไร่ละ
ไร่ไร่
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
โอ้ไร่ละหนึ่งกิโลนะครับ
หวานเหมือนหว่านปูนเลย
ก็ใส่ใส่ไปตีน้ำ
หว่านลงไปเลย อืม
อืมให้ทั่วบ่อแค่นั้น
แล้วบ่อหนึ่งนี่กี่ไร่ครับ
บ่อหนึ่งเฉลี่ยสามไร่
สามไร่ก็
กิโล
สามกิโล
สามโลสามสามถุง
อืมสามถุงครับและผลที่ได้เป็นไงครับ
เกินคาด
ฮะ
ถือว่าเกินคาด
เกินคาดนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คนใช้นะ
<laughs>
ไม่ใช่คนขายนะครับขอย้ำนะครับ
อืม
ใช้โกรฟีดของบริษัทบวรธนสินคอนเซอร์เวชั่นจำกัดหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับที่กล้าการันตีว่ามันมีพลังงานไฟอินฟราเรดและใครรับรองล่ะ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกามีเจ้าเดียวในประเทศไทยเกินคาดเกินยังไงครับ ต่อให้มันจะเกิดเหตุการณ์ยังไงเชื้อไวรัสเชื้อ อี เอ็ม เอส ระบาดยังไงถ้าคุณใช้โกรฟีดตั้งแต่แรกไม่ต้องกังวล
ครับ
ปรากฏว่าของคุณเก่งอยู่รอดได้ถึงกี่วันนะ
หกสิบเจ็ดวัน
หกสิบเจ็ดวันสองเดือนกับหนึ่งอาทิตย์
หกสิบเจ็ดวันกี่ตัวครับ
ไซส์เท่าไหร่
เฉลี่ยอยู่ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบตัวแล้วได้กี่ตัน
อ่ากุ้งสามแสนเฉลี่ยทั้งหมดราวๆประมาณสี่ตัน
สี่ตัน
โอ้โหท่านผู้ชมครับสี่ตันเนี่ยแสดงว่ากำไรแบบมหาศาลเลยพอใจไหมครับเนี่ย
รอด
<laughs> พอครับ
อยากได้ผลผลิตแบบนี้ไหมครับ ไม่ยากเลย โทรมาคุยกับเราตอนนี้ที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สี่ ห้า สาม สอง แปด สอง ศูนย์ เก้า หก สอง สี่ ห้า สาม สอง แปด เจ็ด โกรฟีด โตเร็วสุดขีด ร่ำรวยสุดชีวิต